จากนั้นแล้วเนี่ยโค้งน้ำท้องมังกรแห่งนี้ เดินไปเดินมามิวรู้สึกไหมว่ามีพลัง มิวรู้ไหมว่าเพราะอะไร เพราะว่าผมเอง ตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันที่ผมจะไปไหว้ประจำปีหลาย ๆ ท่าน โดยเฉพาะถ้าถ้าเคยเจอกับผม โดยเฉพาะชุมชนชาวจีนแถว ๆ นี้นะครับ ก็ศาลเจ้าเกียงอังเกง ซึ่งมีองค์เจ้าแม่กวนอิมที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับศาลเจ้าพ่อกวนอูคลองสานนะครับ ที่มีองค์เจ้าพ่อกวนอู แล้วก็มี เจ้าพ่อม้านะฮะก็ผมจะไปอธิษฐานจิตแล้วขอพรเป็นประจำ เรียกว่าชุมชนชาวจีนที่อยู่แถวนี้เนี่ยนะฮะส่งพลังเขาเรียกว่าพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังบวกดีๆ เรียกว่า กลิ่นธูปหอมควันเทียนนี้ไม่เคยขาด ฟ้าต่อดินดินต่อน้ำเพราะฉะนั้นสถานที่นี้โค้งน้ำท้องมังกรจึงตรงตามนั้น ฟ้าต่อดิน ดินต่อน้ำฟ้าจึงรับรู้ดินจึงรับฟัง สวรรค์จึงรับทราบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามาอธิษฐานจิตขอพรในมณฑลพิธีนี้ เชื่อว่าสำเร็จแน่นอนนะฮะสามทำไมต้องมา เพราะว่า ในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม เวลาตั้งแต่ ยี่สิบสอง นาฬิกาขึ้นไปเราจะเริ่มพิธีที่ ยี่สิบสาม นาฬิกานะครับ ทางกระทรวง วัฒนธรรมนะครับ โดยท่านปลัดกระทรวง ท่านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม และกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ได้กรุณานะฮะร่วมกันกับไอคอนสยามนะครับ จัดพิธีแบบจัดเต็มหนึ่งเดียวในประเทศไทย คือการไหว้องค์เทพเจ้าแห่งโชคลาภองค์ไฉสิงเอียะนะครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภแบบตรงตามประเพณี ตรงตามประเพณีเป็นยังไง เพราะว่าพี่หนู สงสัย ปีที่แล้วสงสัยอาจารย์คะ แล้วคนอื่นเขาไหว้กันไม่ตรงเหรอคะ เกือบตรง เพราะการไหว้ไฉสิงเอียะที่ตรงจริงๆหนึ่งต้องถูกทิศ ปีนี้องค์ไฉสิงเอียะเทพเจ้าแห่งโชคลาภเสด็จมาทางทิศไหน เออมิวเลียนตอบได้ไหม
เดี๋ยวนะ
อาจารย์มีอีกหนึ่งรางวัลของทิศมีอยู่แปดทิศอยู่แล้วนะอันนี้อาจารย์ไม่บอกมิวเพราะเดี๋ยวมิวกระซิบ
ทิศทิศมันมีไม่กี่ทิศอะเนาะ เออจะต้องหนึ่งในแปดเนี่ยแหละค่ะ
ทิศอะไรมันมีแปดทิศอยู่
<laughs> search search ได้ไหมคะโอ้
แล้ว มีใครตอบได้บอกได้เลยนะฮะ
มีทิปจากฝั่งนี้บอก Google เลยค่ะ
โอ้โหพี่หนู พี่หนูเก่งมาก
จริงเหรอคะ
พี่หนูบอกใต้แล้วเปลี่ยนใหม่เป็นเหนือ ถูกต้องครับน้องมิวอาจารย์ขออนุญาตน้องมิวมอบให้พี่หนูหน่อย
ว้าวโชคดีมากๆค่ะ
น้องมิวมอบให้พี่หนูหน่อย
โอ้โห
จากองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวฮ่องกงเลยครับนี่ทิศเหนือพี่หนูบอกทิศเหนือ ตอนแรกบอกใต้ใช่ไหมเหนือดีกว่า
โอ้โหถ่ายภาพกันสักหนึ่งภาพก่อนนะคะ สวยงามเพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ตอนเวลาเอ่อ ยี่สิบสามนาฬิกาอยากจะเรียนเชิญใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ
อย่าพลาดเด็ดขาด
อยากเรียนเชิญนะครับน้องมิวอยากเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
นะคะ
มารับพลังขอพรองค์ไฉสิงเอียะปีที่แล้วนะฮะเราตั้งเก้าอี้ไว้ประมาณ สองสามร้อย ปรากฏคนมาเป็นพันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเราจะตั้งเก้าอี้เตรียมไว้อย่าให้เก้าอี้เราเหงานะฮะ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านมารับพลังบวกแบบจัดเต็มด้วยกัน อันที่หนึ่งไหว้ต้องถูกทิศ ปีนี้องค์ไฉซิงเสด็จทางทิศเหนือนะครับสองเราไม่ใช่ไหว้แค่องค์ไฉซิง เพราะการไหว้องค์ไฉซิงเรามีแต่เงิน ไม่ได้ เราต้องมีความรื่นเริงยินดี
อ่า
เราไหว้หี่สิงเอียะซึ่งเสด็จมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ฮี่ซิงก็คือเทพเจ้าแห่งความยินดี
ค่ะ
รื่นเริง อีกหนึ่งเลยก็คือพอเรามีความรื่นเริงยินดีมีสุขภาพแข็งแรงแล้วเราต้องมีมิลเลียน ก็คือมีกัลยาณมิตรที่ดี มีผู้ใหญ่สนับสนุน
น่ารัก
เราต้องไหว้กุยสิงเอียะซึ่งเสด็จมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเพราะฉะนั้นการไหว้ให้ถูกทิศรับพลังชีวิตได้ตลอดปีต้องมีสามองค์
อ่า
และองค์สุดท้ายคือองค์ไท้สวยเอียะที่ประทับอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่พอยังได้รับของมงคลจากคุณสุพจน์ด้วยนะฮะไอคอนสยามจัดของมงคลปีที่แล้วเราจัดส้มให้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลเฮงๆตลอดทั้งปี อาจารย์ก็อยากจะฝากไว้ว่าทำไมห้าเหตุผลต้องมาไอคอนสยาม อันที่หนึ่ง มารับพลังฮวงจุ้ยโค้งน้ำท้องมังกร อันที่สอง มาปรับพลังบวกเพิ่มพลังให้กับชีวิตจากหกสิบไท้สวย อันที่สาม มาที่นี่เลยครับไหว้องค์ไฉสิงเอียะแล้ว เรา ไปที่สามเก๋งจีนเห็นไหมฮะสามเก๋งจีนนี้เดี๋ยวมิลเลียนเข้าไปด้านในรับพลังสามประการอันแรกเลยโชคดีทวีคูณกับห้องอวยพรหกภาษาที่มีกระจกแปดด้าน
อืม
อันนั้นรายการกระจกนั้นเขาหกด้านของเราแปดด้าน
<laughs> คนละรายการค่ะอาจารย์
แปดด้านแล้วก็ข้างบนด้วยข้างล่างด้วยเรียกว่า
ค่ะ
คำอวยพรนี้กระจายแบบทวีคูณ
ครบทุกทิศ
ครบทุกทิศสองก็คือ ซุ้มโคมไฟมงคล ให้พลังของ ปีมะเสงก้านฟ้าธาตุไฟรุ่งเรือง
อ่า
กิ่งดินธาตุไม้สีเขียวเจริญเติบโตนะฮะเพราะฉะนั้นจะก้าวหน้าเจริญเติบโตและ
อ่า
สาม
ค่ะ
ซุ้มบริเวณตรงกลางนะฮะมีความหมายถึงความเลืองรอง
อืม
แล้วก็สลายสิ่งชั่วร้ายพลิกร้ายกลายเป็นดีมีแต่ความสุขสวัสดีโชคดีมีชัยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องมาน้ำไม้ไฟดินทองครบถ้วนแล้วธาตุทองอยู่ตรงไหน
นั่นน่ะสิ
ธาตุทองอยู่ตรงนี้มิวเวลาเราจะทำอะไรเขาบอกว่า มาที่นี่แล้วกักเก็บทรัพย์ เอ้า มาไอคอน
อืม
จะกักเก็บทรัพย์ได้ยังไงอ่ะ
ยังไงคะอาจารย์
ง่ายนิดเดียวครับ เพราะเวลาเราใช้บัตร K-Bank แล้วรูดไปเนี่ย
เก็บทุกทุก
มันประหยัดกว่า
ตี
แถมยังได้เก็บ point ของวันสยาม
โอ้โห
เอาไปแลกเป็น gift voucher เป็นของที่เราอยากได้อีกเพียบเลยเพราะฉะนั้นเงินก่อเกิดเงินของก็อยากได้
อืม
เงินก็ได้ cashback คืนกลับมา ปรบมือให้ไอคอนสยามเขาหน่อยนะฮะ น่ารักมากนะไม้ไฟดินทองครบทุกพลัง
โอ้โห ปรบมือให้ไอคอนสยามไม่พอต้องปรบมือให้ท่านอาจารย์คฑาด้วยได้ไหมคะ
นะครับ
ดัง ๆ เลยนะคะ วันนี้โอ้โห ที่สุดเลยอาจารย์ค่ะดี